กูโดนเตะ เฮ้ยชึบอยู่ในมุกไป ไอ้ยาเดี๋ยวเปิดกีบให้ดูอย่าตีกู โอ้โห ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยเกม Pokemon Unite ไม่สามารถใช้เหรียญทองซื้อโปเกมอนได้แล้ว หากว่าอยากจะได้โปเกมอนเนี่ยจะต้องมาที่มุมซ้ายมือเส้นทางใบอนุญาตตรงนี้เลย มันจะเปลี่ยนมาใช้แต้มใบอนุญาตในการแบบใช้ซื้อโปเกมอนและซึ่งแต้มอันเนี้ยมันก็สามารถหาได้แบบหลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์หรือว่า Battle Pass ก็ได้ หรือว่าจะแบบไปแลกเปลี่ยนเอาก็ได้ ซึ่งการแลกเปลี่ยนให้หาคำว่าจุดแลกเปลี่ยนเหรียญ AOS แล้วทุกคนเนี่ยก็มาซื้อตั๋วสีฟ้าๆตรงนี้เลย พอได้ตั๋วสีฟ้าๆมาแล้วก็มาที่เส้นทางใบอนุญาต มันก็จะมีโปเกมอนให้เราแลกเว้ย ซึ่งตัวแรกจะเป็นปิกาจูแล้วก็ลาพาสนิมเฟียไล่มาเรื่อยๆเว้ยปั๊บโอเค ซึ่งโปเกมอนที่ผมมีเนี่ยมันก็เยอะแล้วเว้ย มาจนลำดับขั้นที่ 20 อันนี้จะสามารถระบุเจาะจงได้ว่าจะเอาอะไร เอาเป็นอะไรดี ก็มีเยอะอยู่นะ เอาเป็นเมกาลิซาดอนแล้วกัน ปั๊บปลดล็อกใบอนุญาตเมกาลิซาดอน X จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังได้รับ โอเค พอปลดล็อกแล้วปุ๊บผมก็ต้องใช้ตั๋วฟ้าเว้ย แลกมา แค่นี้ก็จะได้เมกาลิซาดอนมาแล้ว ซึ่งในตอนนี้นั้นผมไม่มีแต้มสีฟ้าแล้วสามารถรับแต้มได้จาก Battle Pass แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ หลังจากแลกเปลี่ยน pokemon unite ที่เลือกแล้ว ใบอนุญาตที่ไม่ได้เลือกอาจไปปรากฏในชั้นที่มีแต้มใบอนุญาตเท่ากันในตอนหลังก็คือยังไงถ้าเกิดว่าเก็บแต้มแลกไปเรื่อยๆก็ได้โปเกมอนครบทุกตัวแน่นอนเว้ย เท่าที่ผมนั่งนับนะ Battle Pass แบบฟรีเนี่ยประมาณ 20 วันเนี่ยจะได้ตั๋วฟ้าอยู่ที่ประมาณ 700 แทบจะไม่พอแบบใช้แลกโปเกมอนน่ะ เนี่ยแต่ละตัวแม่งก็พันกว่าไปแล้ว อย่างพิกซี่ตัวนี้ก็ 980 พอมาเป็นมิว 1,960 จะหาตั๋วฟ้าจากไหนเยอะแยะวะ สีส้มเนี่ยมันจะแบบแลกได้เฉพาะเจาะจงเป็นตัวนั้นเว้ย ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้มาจากไหนอาจจะแบบมาจากกิจกรรมหรือเปล่า แต่ตัวสีฟ้าเนี่ยจะแบบสามารถใช้แลกโปเกมอนแบบได้ทุกตัว แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตตอนนี้นะ เหมือนว่าเขาจะเลิกใช้เหรียญทองอ่ะ แทบจะหากิจกรรมที่แบบแจกเหรียญทองไม่ได้เลยตอนนี้ ขนาดตรงส่วนเนี้ยที่ปกติอ่ะจะแจกแบบเป็นเหรียญทองนะตอนเนี้ยยังกลายมาเป็นแบบแจกตั๋วแทนอ่ะ ผมเดาว่าเขาน่าจะแบบเลิกใช้แล้วแหละ ไม่เจอเลยส่วนที่แบบแจกเหรียญทอง แต่ถ้าเกิดว่าเติม Battle Pass ใช่ไหมมันก็จะได้ตั๋วอยู่ที่ประมาณ 500 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,500บวกกับ700ด้านบนก็จะเป็น 2,200 แต้ม ก็ไม่เยอะนี่ ไม่แน่ใจนะ อาจจะแบบได้โปเกมอนยากขึ้น หรือไม่ก็แบบอาจจะต้องแบบมาเล่นทุกวันน่ะเพื่อเอากิจกรรมไปปลดล็อกโปเกมอนน่าจะอย่างนั้นน่ะ ผมไปอ่านในเว็บมาแล้วเขาจะเลิกใช้เหรียญทองแล้ว หากใครมีเหรียญทองอยู่ ให้รีบเอาเหรียญทองเนี่ยไปแลกเป็นตั๋วสีฟ้าเว้ยเพราะว่าจากนี้ไปจะไม่มีการแบบใช้เหรียญทองซื้อโปเกมอนแล้วจะใช้ได้แค่ตั๋วสีฟ้าตั๋วสีส้มแล้วก็ใช้ gem ซื้อโปเกมอนได้ใครมีเหรียญทองก็รีบนะมันจะมีเวลาแลกเหรียญทองเป็นตั๋วสีฟ้าจำกัดอยู่รีบๆแล้วกันกดสิให้อย่าบอกว่ารอบนี้ก็ไม่กดนะ อ่ะเอาเข้าไป มึงว่างกันหรือไงกดให้อยากเล่นเล่าหัวใจ carry กันจริงๆเลย trainer elite หัวใจ carry มึงคิดว่าคนอย่างกูจะไม่เข้าร่วมเหรอรู้จักข้าพเจ้าน้อยเกินไปซะแล้วคิดว่ารอบนี้น่าจะเสียแต้มอ่ะไม่น่าจะชนะ <laughs> คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาจริงเว้ยต้องรีบแบบแก้ตัวไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะแพ้น้องกระต่ายกับจูไนเปอร์เข้าป่าเต็มที่ไปเลยพวกมึงสองตัวเอาให้เกิดแล้วกันอ๋อเป็นโบสีชมพูก็น่าจะเป็นนิมเฟียนะปั๊บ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  โอเคคือเขาแบบช่วยกันมากดอะเฮ้ยไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ยมึงก็ห้าวเกินเขาต้องเล่นเป็นสายอะไรวะตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัดเบอร์รี่มาก่อน เฮ้ยชึบอันนี้ไปแล้วกันมั่วๆไปก่อน อ๋ออันนี้สายแบบปืนกล หอกน้ำแข็ง เรียบร้อยมึงอะไม่ถึง ถ้าถึงนะมึงแตกเอ๊ะเหมือนว่าตัวนี้มันจะต้องเก็บผลึกหรือเปล่า ยิ่งเก็บผลึกเยอะ skill น่าจะแบบยิ่งแรง ชึบ นี่ไงใช่แล้วพอแบบไม่มีผลึกอะโอ้โหกูแตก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 ถอยเลยชึบ ปั๊บ ดู มันแบบหยอดแต้มรัวๆตอนนี้มีผลึกแล้ว4แล้วก็ถ้าเกิดว่ากาเซียไม่ได้ตีตลอด stack ผลึกจะหายไปเว้ย skill สะเก็ดน้ำแข็งทำให้ตอนนี้เนี่ยผมมีแบบปืนกลเยอะมาก ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าดันเลจิได้ก็มีลุ้น มีมิกคิวมันอยู่ตรงนี้ เอ้ย เฮ้ยชึบ ปั๊บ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  เอามัน เร็วเร็ว เร็วเร็ว ได้ดิสวย โอ้โหกระต่ายเลเวล9ไปแล้วอยู่คนเดียวโดนกดอ่ะ อ๋อยนิมเฟียก็เลเวล8แทงดีวะเฮ้ย แล้ว เรียบร้อย โอ้มีมิกคิวมา skill ปล่อยเงามันแบบโคตรไกลอ่ะถ้าเกิดว่ากด skill แบบสะเก็ดน้ำแข็งเนี้ยจะทำให้แบบตอนที่ผมตีเนี่ยได้ stack เยอะเว้ย เรียบร้อย17แต้ม โอเค เฮ้ยชึบ โอเคถ้าอยู่บนสนามเนี้ยผมก็จะแบบรัวๆอ๋ออ๋อ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะเธอ ขอโทษนะ <laughs> ขอโทษแม่ง carry 4ตัว ปึ๊บ ปึ๊บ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  สวย เออเออเออแล้ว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 เออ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 สวยเฮ้ยกาเซียตัวเดียวเอาอยู่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาพาร์ทยังไงมึงอะเรียบร้อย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  เออเฮ้ย3ตัวต่อเนื่องว่ะเอาเรื่อง อย่าให้มันทำแต้มเอ้ยโอ้โห นิดเดียวเองโอ้แตกหมดไอ้ตัวนี้เถื่อนจังวะเมทากอสผมมาบนแล้วกันเพราะว่าไคออก้าจะเกิดแล้วอีกแค่แบบ20วิขอเลเวล12ได้ไหมจ๊ะไม่ดิไม่ใช่ตอนนี้มันอยู่ช่วงแบบ3นาทีอยู่ อะไรจะเกิดวะตรงกลาง ไปดูสิ ไปไปไป เลจิดาโกเลจิตัวนี้จะให้แค่บอลเหรอวะได้แค่บอลก็เอามีไรดอนมึงก็เกินไป จะไปไหนมึงอะมึงจะไปไหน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  ทะลึ่งรู้จักน้องกาเซียปืนกลน้อยไปซะแล้วเอ้ย ไม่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 อย่าเปิดอยู่ในมูฟนะไม่เอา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 มีมิกคิวแม่งเกียนมึงอะเกียนโอ้ไม่น่า flicker เลยตอนออฟไฟไคโอกานี่คืองานเข้าแน่นะ ไปด้านล่างเพราะว่าด้านล่างมีประเด็นเยอะ เรียบร้อยมึงอะ อย่าปล่อยอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมัน โอ้ย ไปแล้วมาเร็วเฮ้ยมันตายสองทำไมมาเอาก็โอ้โหมีไรดอนกูเห็นละ แล้วใครจะไปไล่มีไรดอนวะ เอา เอา งานเข้ากู เฮ้ยนึกว่าจะงานเข้า เอ้ย เอ้ยหนีไว้หนีไว้หนีไว้เอ้ยหนีหรือเปล่าหนีหรือเปล่าหนีหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ยไปร้านไม่ทันนะ buff ไคออก้าเนี่ยมันแค่ทำให้โปเกมอนฝั่งผมเนี่ยไม่ได้โล่จากการแบบอยู่ในป้อมส่วน buff สีฟ้าที่ได้จากไคออก้าเนี่ย มันจะแบบช่วยเรื่องการฟื้นฟูน่าจะอย่างนั้นแล้วก็ช่วยในเรื่องแบบการทำแต้มเร็วเว้ย600ต่อ300จ่าย damage ไป 78,000 กิจกรรมรายวันทำให้ผมเนี่ยได้กล่องส้มก็จะทำให้ผมนั้นได้ตั๋วสีฟ้าโอเคถ้างั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาละสำหรับรอบนี้ผมจะเล่นบานะสายเลนกระตุ้นพลังงานแล้วก็สายช้อนเว้ย carry ประมาณ2ตัวก็โอเคแล้วแหละแต่อย่าถึงกับ carry 4ตัวเลยยืนไม่ได้เลยโอเคงั้นผมขอไปด้านล่างแล้วกัน <laughs> ไม่อยากไปกับปิกาจูเอ้ยโอ้โหไปบนคนนึงไม่ได้หรอไปยืนกับปิกาจูก็ได้วะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อย พระเอกน่ะมักมาทีหลัง ตีมันตีมันเรียบร้อยมึงอะชาวเวอร์ ทำแต้มไปอ่ะนะเดี๋ยวนะมีมิกคิวไปเข้าป่าแกไป มาแล้วกีก้าเดน เอ้ยชะเฮ้ยเอาเฮ้อลาก่อยนะปิกาจู เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไม่เอาก็ถอย เอาเดี๋ยวมีมิกคิวมันป่าหรือว่าอะไรอย่างไงวะปิกาจูไปล่างโอเคได้อยู่ทำไมจู่ๆมีมิกคิวก็อยากจะมาอยู่กับผมวะแอะแอะแอะจะมาทำแต้มอะไรเราเฮ้ยเอาไม่มีวันอย่าฝัน เรียบร้อยได้คิวเปล่าเฮ้ย stack 3ว่ะเอาเรื่องมีมิคิวไปล่างไหมเฮ้ย เลเวลอยู่ด้านบนซะด้วยบอกเลยโคตรดี ไอ้ชึบ ปั๊บ โอเค เอ้ยเอาไหมมีมิคิว เอ้ย กูแตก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 แล้วก็เอ้ยปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวนะมาแล้วสายรถถังกูโดนเตะ ดีนะไม่ตายเสียหรือเปล่าวะเอ้ยชึบปึ๊บ มากูมีแบบไอ้นี้แล้ว รถถังเขาเรียกว่าอะไรวะระบำกีบเอ้ยเปิดระบำกีบแล้ววิ่งเข้าไปแล้วจากนั้นก็ทำแต้มได้ปะ ทำแต้มได้อยู่แล้วก็ดูดดูดดูดสวยมากโอบานะแม่งยังเดือนเอ้ยดูดดูดดูดเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว แล้วก็เอ้ยเฮ้ยชึบอยู่ในมุกไป ดูดเลือดมาอุ้ยเลือดเต็มสิมึงโดนโดนโดนกูโดนกูโดนเฮ้ยชึบชึบเปิดกีบเปิดกีบให้มันดูเอาไปแตกมึงอะไอ้ชาวเวอร์มึงจะมาสู้กับกีบของกูได้ยังไงกีบของกูน่ะบานและใหญ่ แตกไป เอ้ยโอ้โหมันรอดไม่เอาไม่ปล่อยเอ้ย แม่งเลยกูแตก ไปอย่าเดี๋ยวเปิดกีบให้ดูอย่าตีกู โอเค รอดตายเฉยเลย เกมกำลังนำเสียดายไอ้ตรงช็อตเมื่อกี้น่าจะแบบ flicker ให้เร็วกว่านี้ตอน7นาทีอะตัวที่สำคัญน่ะน่าจะเป็นแบบตัวที่ให้เวลอะจากที่แบบเล่นมาก็ประมาณ 4-5 ตาแล้วรู้สึกว่าถ้าได้เวลอะมันจะเล่นง่ายไอ้ตัวเลจิเอเลคิดก็แบบถามว่าดีไหมก็ดีแต่ผมว่าเอาเวลดีกว่าวะเอาเวลเอาโล่อะไรเงี้ย กูแตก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  เอาไป ยังไงพี่ยังไงผมต้องการคนแทงพี่พี่จะแทงให้ผมได้ไหมเฮ้ยชึบ ฟาดไปได้หรือเปล่าวะเอ้ย เอ้ยแตกมึงอะชาวเวอร์ไปไล่มัน หวดมันมันก็แค่แมวน้ำธรรมดาธรรมดาเรียบร้อยนะโซโลอาร์คแม่งยังเถื่อน เมื่อโซโลอาร์คได้ลำ ขนาดนี้เลยเหรอปล่อยผมไปนะเพ่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวไก่ไฟมันจะแบบเสียเวลาง้างนานเกินผมยังไม่เคยลองเล่นนะแต่ผมรู้สึกว่าแบบ บาชาโมมันแบบ skill ไม่โดนผมเลยอะผมแบบวิ่งหลบได้ตลอด stack 14 kill ไปแล้ว3ตัวฮะแสดงว่า assist เยอะแต่ว่าเกมนำอยู่18แต้มเนียนเนียน ล่าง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  เอาใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ชึบ ได้อยู่เว้ย ดูดไป เอ้ย ชึบ flicker หนีก่อน แล้วก็ดูดได้หรือเปล่า โอ้ my god ปิกาจูตัวเดียว โอ้ โอ้ สวย เรียบร้อย ไปด้านบนกับทีม อย่างที่บอกไปว่าอันนี้ไม่ใช่ buff Thunder มันเป็น buff ที่แบบ ช่วยในเรื่องการฟื้นฟู แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ได้โล่ตอนที่แบบมันอยู่ในป้อมมันเว้ย ชึบ สรุป kill ไป 3 ตัว แต่ว่า buff ไคออก้าผมอะจะหายไปละ ฝั่งตรงข้าม kill ผมได้อะมันก็น่าจะแบบขโมยไป เอาไประเบิดดอกไม้ แม่งเอ้ย assist 14 จ่าย damage ไป 64,000 รับ damage ไป 52,000 โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม